ผมก็รุ่นปืนกันไม่เกี่ยวกับแจกอะไรบ้างดีกูเลย ซึ่งเลยมาเยอะแต่ปบ เป็นเรือนเป็น ไม่เคยสนใจสักเรื่องหนึ่งคำมาเรียนคำปลามาไม่มาจะสร้างแต่ความเสื่อมเสียวัด ไม่รู้วันไหนนี่พอโบโหก็สักวันแหละจะปฏิวัติกันสักที หรือที่จะตับนั้นอ่ะไม่ คุยได้โรสักที นายโต้คำปลาตองมันสักคำไม่รู้แต่ได้ใจคุณตุบ ราดหน้าจีนเป็นไหม ไม่ราดเป็นแต่กูมาอยู่หลายปีแล้วเคยราด เคยราดกูด้วยเด็กวันเตะขึ้นควนนั่นนะ ใช่ยังมาดอก มึงแกกูกูต้อง ราดหน้าจีนว่าเปลือมันยำพันตีวิ่งปรุงวิ่งปรุงไปตกซ้ายก็ยา จอยไปดูมันกูติดซาลาเดก็จีว่า ติดซาลาเดมาจากติดซาลาเด ฮาเดโลกนายต้องครับ สัจจังในคำปราจิตันว่าสัจจังสัจจังคืออะไร ภาษาวัน ภาษาวัน รวยได้ พูดได้มันตกตองลูกนายต้องอย่าล้อเล่น สัจจังคืออะไรเออสัจจังนี่ตำตำได้เลยก็คือสัจจาครับ คำว่าสัจจังนี่ก็คือสัจจา ไอ้ตึงสัจจาคืออะไรแล้วอ่ะกลุ่มผมทราบครับ ถูกไหมครับแม่มึงได้คำกรรมการอื่นล้านอยู่ เฮ้ยคนเราไปตองเออนะคนกันว่าโบได้ทำใจเล่าปลื้มมึงเสียกู ทำยากทำยากแกเออนี่กูติดทำปลื้มนี่แกกูลำบากมาคนมึงรู้ไหม จริงติดทำปลื้มเลยอันอื้อเห็นนี่มาอยู่วัดตันมาจำนี่ตัวเรา ได้พึ่งพากันใจกันนั่นเออเห็นนี่มึงนี่กูเล่าข้าวไว้จีบลงจิตลงปอ จริงไหมดอง ฮะจริงไหมอะไรประมาณนั้น แรงมันลุงปุ่นเดี๋ยว ซอยกูตามมาลุงปุ่นก็เล่นเพลงบอกว่าได้มั้งอ่ะ ไม่มีได้บักบางเดียวเออว่าเราก็ล็อกล็อกกันมั่งเดียวก็ว่าบดมั่งล็อกกันมั่งอะไรประมาณนั้นวะ เออ แรงพนันเป็นเออไม่ได้คือได้ยินวันนี้ อันดื้อเห็นในกูมาจริงแกกูตื้อวัดเรามาอยู่วัดเราอยู่ด้วยความมีความสุขเราอยู่ด้วยกันพึงประกาศได้ไงก็ใช่ไหม จัดจริงเห็นในมึงอยากจีบไปตองเออนานน้องอ้อยใจนี่มันอย่างเด็กแรงถึงมึงงั้นแก่แล้ว แก่แล้วมึงก็เจ็บไหมมึงรู้เพื่อกูแก่แต่ว่าก้าวไม่แก่อ๋อคนเราอันอาจจะแก่เรายังมาได้กันเต็มที่ผมนะ แต่ว่าลดล้มดูกูสมบูรณ์ ถ้าเคยได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่ใช่รักเลยใช่เพราะพี่ต้องจะเน้นนักแต่เดี๋ยวไอ้จึกจักกับปูนปูน เดี๋ยวแรงกูยังแข็งมันปูนนั่นแหละกูจะปูนปูนในตึงตานี่ อย่างนี้ กูไม่กลัวเลยกว่าป้ากูเตะว่าข้าวนี่กันนะกูหลายกว่าไม่จับหลอกก็ ใช่เป็นเพื่อเตะว่าได้ข้าวในกันนะกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าว ล้านจ้าว่าปนี้ตะลุงต้องถ้าตึงอยากให้หน้าข้าวสดใสตึงต้องใจครีมใช้ครีมเออกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าวเสร็จแล้วปอดตาคืนนั้นกูนอนนะแกนาปัดลมกับไม้กวยก็ดับร้อนกว่าป้าตึงนอนไรหัวปลาดมอน ยกขึ้นเลยว่าเจ้าครีมเต็นหน้าได้ไปอยู่บนหัวมันข้าวฟรีทั้งวันเลยอันอื้อเห็นหน้าอย่างดำปีอยู่เลยว่าครีมไปอยู่แต่ว่าแม่ตา คืนเจือได้มึง ไอ้มึงเจอเจ๊น้อยครีมตาหน้าเข้ากูเจอเตเอเย็น แต่นั่นก็เตเย็น เตกุบเพื่อแลเตกุบก้าหยิบที่จะบงที่มีพนักงานเจ้าเจ้าหนังอยู่เตเคาน์เตอร์